สาระน่ารู้ อยู่ใกล้ในมือคุณ
ตอน การโอนเปลี่ยนชื่อและการย้ายมาตร
ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ในช่วงของสาระน่ารู้อยู่ใกล้ในมือคุณนะครับกระผมนายรณกิจบวรสิงห์ครับ
ในมือคุณครับ ผมวรศักดิ์แนวพาณิชย์ครับ คุณเบียร์ครับผมมีข้อสงสัยอย่างหนึ่ง
เรื่องอะไรครับพี่
พอดีอย่างใน ผมซื้อบ้านมาเนี่ยผมยังไม่ได้ไปทำการโอนเปลี่ยนชื่อเลย
ครับ ฮะ
ซึ่งผมอยากรู้ว่าเอ๊ะในการโอนเปลี่ยนชื่อเนี่ยขั้นตอนมันยุ่งยากไหมครับ
ไม่ยุ่งยากครับแต่ว่าผมจะเล่าให้ฟังว่าการเตรียมเอกสารมีอะไรบ้าง
อืมครับ
เอาจริงๆแล้วนะครับถ้าเตรียมเอกสารได้ครบก็ไม่ยุ่งยากแล้วล่ะไปทำเรื่องเปลี่ยนได้ง่ายเลยคราวนี้ผมเล่าให้ฟังดีกว่าว่ามันจะมีอยู่2ส่วนนะครับมี 2ส่วนส่วนแรกเลยถ้าหากว่าพี่ซื้อบ้านมาแล้วแต่ยังไม่ได้ย้ายชื่อเข้าเป็นเจ้าบ้าน
ครับ ครับ อ่าครับ
ในส่วนของเรื่องนี้ถ้ายังไม่ได้ย้ายชื่อเข้าเป็นเจ้าบ้านต้องเตรียมอะไรบ้าง
ครับ
นะครับอันดับแรกนะครับสัญญาซื้อขายก่อนเลยครับ1นะครับสัญญาซื้อขาย2สำเนาบัตรประชาชนซึ่งบัตรประชาชนท่านนี้นะครับก็ต้องเป็นของคนที่เซ็นซื้อบ้าน
อืม อืมแล้วคนขายครับของคนขาย
นะครับ ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยผู้ซื้อสามารถทำเองได้เลย
อ๋อ อ๋อครับ
นะครับ3นะครับทะเบียนบ้านที่อยู่ปัจจุบัน
ครับ
ของผู้ซื้อ
ครับ
แล้วก็4นะครับทะเบียนบ้านของหลังที่ซื้อขายกัน
อืมครับ
นะฮะก็จะมีหลักฐานอยู่4อย่างที่ต้องเตรียม แล้วก็สามารถเดินทางมาทำเรื่องโอนเปลี่ยนชื่อได้เลย
อืม อ๋อครับผม
นะครับ กับส่วนที่2ตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่าเราย้ายชื่อเป็นเจ้าบ้านแล้วนะครับ
อ่าครับ
โอ้ยหลักฐานที่ต้องเตรียมนะครับ พี่วอยืมมือหน่อย
อันนุ อ่า
ล้อเล่นครับเยอะไปครับ
ครับ
หลักฐานที่ต้องเตรียมมีเพียง2อย่างครับ
อื
2อย่างนี้ก็คือ1บัตรประชาชนของเจ้าบ้าน
ม ครับ
และทะเบียนบ้านหลังนี้
อืม
ที่มีเจ้าบ้านอยู่แล้ว
ครับ
เท่านี้แหละครับ2อย่างโอนเปลี่ยนชื่อได้เลยครับเสร็จแล้ว
อืมทีนี้สงสัยอย่างหนึ่งครับถ้าในกรณี
ว่า
เอาบัตรประชาชนนี่บัตรประชาชนของใครครับ
ของคนที่เป็นเจ้าบ้านอ่ะพี่ คนที่เป็นเจ้าบ้านที่ย้ายชื่อเข้าไปเป็นเจ้าบ้านแล้ว
อ๋อ อ๋อผู้พักอาศัยอะไรญาติอย่างนี้ได้ไหมฮะ
เท่านั้นเลย อยากไม่ได้ครับเพราะว่าของการประปาตรงนี้เนี่ยเขาจะยึดในส่วนของผู้ที่เป็นเจ้าบ้าน
อ๋อครับผม
ที่จะสามารถโอนเปลี่ยนชื่อตรงนี้ได้
อ๋อครับ
และอีกส่วนหนึ่งสำหรับที่จะเปลี่ยนเป็นบริษัทหรือเปลี่ยนชื่อเป็นในนามของบริษัท
อ่าครับ
อะไรตรงนี้เนี่ยจะต้องมีเอกสารเพิ่มเติมนิดนึงเดี๋ยวตรงนี้ผมจะเล่าให้ฟังว่ามีอะไรบ้างนะครับก็คือ1จะต้องมีหนังสือรับรองของทางบริษัท
ครับ อืมครับ
สองนะครับเป็นทะเบียนบ้าน ของหลังที่ซื้อขายตรงนี้แหละ
อืม
นะครับแล้วก็3สำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านของกรรมการ
ครับ
นะครับผมแล้วก็มีสำเนาใบภพ20ด้วย
อืม
นะครับตรงนี้และรวมถึงต้องมีสัญญาเช่าก็คือสัญญาซื้อขายนั่นแหละหรือโฉนดหน้าหลัง
อ่าครับ
คล้ายๆกันแต่อันนี้นะอยู่ในรูปแบบของบริษัทถ้าจะมาโอนเปลี่ยนชื่อเป็นรูปแบบบริษัท
อืม ครับ
ก็นำหลักฐานที่ผมกล่าวข้างต้นนี้มายื่นได้เลย
อืมครับผม
พี่วอ ผมมีข้อสงสัยไม่ได้สงสัยหรอกเอาจริงๆผม
ครับ
คือ ตอนนี้ผมกำลังต่อเติมหน้าบ้าน ผมอยากจะย้ายมาตรอะ
อ่า
ย้ายมาตรจากนิดนึงอะ
ครับ
มันต้องทำยังไงมีขั้นตอนยังไงบ้างอะพี่
อืม อ๋อย้ายม่านแบบมันขวางอะไรอย่างนี้ทางเข้าออก
ใช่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 
ครับในส่วนของขั้นตอนการย้ายม่านนะครับก็ ไม่มีอะไรมากนะครับในกรณีแรกถ้าท่านอยู่ใกล้กับประปาสาขานะครับท่านสามารถ ไปติดต่อที่ประปาสาขาในพื้นที่ที่ท่านอยู่เลยก็ได้นะครับไปแจ้งความประสงค์
ครับ
ยื่นคำร้องไว้นะครับหรือบางท่านไม่สะดวกนะครับอาจจะอยู่ไกลพอดีไม่ค่อยว่างมาเดินทางมาและยิ่งในช่วงนี้ยุคช่วงโควิดนะครับ
ฮะ อืม ครับ ครับ
ท่านสามารถโทรไปติดต่อที่ประปาสาขาที่ท่านอยู่ได้เลยนะครับเพื่อแจ้งความประสงค์ของท่านว่าเอ๊ะ ต้องการย้ายมาตรนะครับ
อื ม
ทีนี้ ขั้นตอนต่อมาเมื่อเจ้าหน้าที่ได้รับเรื่องจากท่านเรียบร้อยแล้วครับได้รับคำร้องจากท่านนะครับ
ครับ
ก็เราทางการประปานะครับเราจะส่งช่างเนี่ยไปทำการตรวจสอบบริเวณหน้างานหรือหน้าบ้านของท่านนี่แหละ
ครับ
ว่าท่านต้องการย้ายจากไหนไปไหน
ครับ
นะครับต้องการ ย้ายเพื่ออะไรตรงไหนยังไงเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะไปดูก่อน
ครับ
ซึ่งนะครับถามว่าไปดูทำไมนะครับก็คือตรงไปดูตรงเนี้ยเพราะว่ามันจะมีการต้องแจ้งค่าใช้จ่ายให้ทางผู้ที่ต้องการย้ายมาตร
อืมอุปกรณ์อะไรที่ต้องใช้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ๋อ
ก็ เจ้าหน้าที่ก็จะไปสำรวจนะครับแล้วก็จะทำเรื่อง ค่าใช้จ่าย
ครับ
แล้วจะแจ้งกับทางลูกค้าเนี่ยให้ทราบ
อ๋อครับ
ว่าของท่านมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่บ้างนะครับ
ฮะฮะ
ซึ่งเมื่อท่านเข้ามาจ่ายแล้วนะครับมาชำระค่าย้ายมาตรอะไรเรียบร้อยแล้ว
ครับ
จากนั้นทางการประปาเนี่ยก็จะส่งเจ้าหน้าที่ไปทำการย้ายมาตรให้ตามความประสงค์ของท่านครับผม
ฮะ ต้องย้ำไว้ก่อนนะครับท่านว่าในการย้ายมาตรตรงนี้เนี่ยมีค่าใช้จ่ายทุกเคสนะครับทุกเคสเลยใช่เพราะว่าจะต้องมีการประเมินราคาแล้วก็อุปกรณ์อะไรอย่างนี้
ใช่ครับผม ครับ
ยังไงก็ต้องมีค่าใช้จ่ายอยู่แล้วนะครับส่วนตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่าจากที่ผมกับพี่วอกล่าวมาตั้งแต่ข้างต้นนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการโอนเปลี่ยนชื่อและการย้ายมาตรตรงนี้นะครับถ้าหากว่าสงสัยหรือต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสามารถเข้าติดต่อได้ที่ www.pwa.co.th
นะครับที่ PWA Contact Center 1662 นะครับผม
ครับผมแล้วก็รวมถึงการประปาส่วนภูมิภาคในพื้นที่ของท่านด้วยเช่นกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราทั้งสองคนต้องขอลาไปก่อนนะครับและพบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ เรื่องสำหรับวันนี้ครับผม
ครับผม
ชัดเจนครับขอบคุณครับ
การประปาส่วนภูมิภาค มุ่งมั่นเพื่อปวงชน